กระจ่างสาเหตุพุดตานไม่ได้ใส่ชุดสวยๆเหมือนแม่หญิงการะเกด อี พี สิบ พรหมลิขิตเรื่องราวกำลังเข้มข้น พุดตานได้นั่งคุยกับการะเกดและทั้งสองถึงได้รู้ว่าแท้จริงแล้วทั้งคู่เป็นญาติกันในยุคปัจจุบัน ซึ่งทางด้านการะเกดก็ได้บอกว่าหากลำบากให้บอกตน ตนพร้อมจะช่วยเหลือทุกอย่าง แต่กระนั้นก็มีแฟนละครตั้งข้อสงสัยว่าเหตุใดในละครพรหมลิขิตทำไมแม่กลิ่นกับพุดตานไม่ได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆเหมือนสาวๆคนอื่นแม่กลิ่นก็ดูเป็นคนรักสวยรักงาม สมบัติเครื่องประดับก็มากมาย ฐานะบ้านยายกุยก็ถือว่ารวยเลยล่ะ บริวารมาก ส่วนเยอะ ออกเงินกู้อีก แต่ทำไมสาวๆบ้านยายกุย อย่างแม่กลิ่นกับพุดตาน ไม่ได้แต่งตัวสวยๆใส่เสื้อผ้าแพงๆเลย ซึ่งงานนี้ก็มีชาวเน็ตหลายคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าด้วยสถานะทางสังคมพุดตานมาแบบตัวเปล่า ได้ยายกุยให้ที่พักอาศัย ดังนั้นสถานะนางก็เป็นไพร่ทั่วไป ส่วนการะเกดเป็นลูกภรรยาเจ้าเมืองสองแคว มาอยู่เรือนออกยาก็นับเป็นชั้นชนไฮโซของที่นั่น ยิ่งจันว่าคือไฮโซของแท้ ดังนั้นก็ไม่แปลกที่เสื้อผ้าจะต่างกัน คนสมัยก่อน เสื้อผ้าเนื้อผ้าบ่งบอกฐานะได้ ไม่ต่างจากสมัยนี้ที่เสื้อผ้านอกจากโอกุตูจะดูดีกว่าเสื้อผ้าแถวประตูน้ำ แต่เราว่าพุดตานประยุกต์การแต่งกายได้แฟชั่นนิต้าอยู่นะ สังเกตว่านางจะต้องมีเสื้อคลุมคาร์ดิแกนตลอด ไม่เหมือนคนยุคนี้ที่กระโจมอกเฉยๆ แล้วก็มี prop จำพวกผ้าโพกผม ผ้ารัดผม ตามประสาคนจัดสวนที่ต้องลุยๆ ลูกไพร่กับลูกเจ้านายค่ะ การะเกดจันวาด ลูกพระยานาหมื่น แม่กลิ่นพุดตานลูกชาวบ้านธรรมดา